สวัสดีค่ะ หลังจากที่กลับต่างจังหวัดมาเนาะจ้ะมื้อนี้ก็ขายของมื้อแรกเนาะค่ะเนาะขายของมื้อแรกก็แจ็คพอตเลยได้อจ้ะเทวดาก็รดน้ำมนต์ให้แต่เช้าแต่เช้าเลยจ้า วันนี้ฝนตกตั้งแต่ตีสองนะคะ หลังจากที่ค้าขายเป็นวันแรกค่ะ ขนมถ้วยก็ทำเยอะแยะเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะออกไปขายได้หรือเปล่า ดูสิคะ เพื่อนๆ ฝนตกตั้งแต่ตีสองเลยนะคะ ขณะนี้เจ็ดโมงก็ยังไม่หยุดเลยค่ะ เฮ้ย เมื่อยจะเมื่อยเมื่อยน้ำฝาน้ำฝนจ้ะพี่น้องย่ำใดสิเบิดฟ้าเบิดฝนนี่เฮ็ดขนมไว้ก็เสี่ยงอยู่เด้อค่ะ กลับบ้านหามือหกมือจ้ะพี่น้อง กลับมามาเฮ็ดขนมขายกะฝนกะมาตกค่ะมือแรกแหกหมาน ชุ่มฉ่ำเลยจ้า อันนี้ก็มืดมืดบ่รู้ว่าจะแจ้งยามใด วันนี้วันศุกร์ที่หกนะคะ ฝนน่าจะตกทั่วไทยเลยเนาะ เออ ฝนดีปลายปีปลายเดือนจ้ะพี่น้อง ตกลงมาใบเตยก็งามต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำจ้า เขียวขจี แต่ว่าพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ลำบากเนาะจ้ะ ตกตั้งแต่ตีสองเลย จนขณะนี้เจ็ดโมงเช้าก็ยังไม่หยุด กลับบ้านกลับซองกลับไปใส่เงิน เงินก็เบิดจ้ะพี่น้อง เบิดแล้วก็กลับมาก็มาหาต่อจ้ะ หาใหม่ เป็นจั่งซี้แหละค่ะ ชีวิตคนเฮา อันนี้ก็ผัด ผักกะเพรากับผักโหระพานี่แหละค่ะ ต้นไม้ต้นไหลได้ฝนได้น้ำก็สดชื่นจ้ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามมื้อเช้าเด้อจ้า บรรยากาศตอนเช้าเช้า ตอนเจ็ดโมงจ้ะ ในวันที่ฟ้าครึ้ม ช่วงนี้สาวจ้อยบ่ค่อยได้ลงคลิปเนาะจ้ะพี่น้อง มันเป็นจั่งใดดอกจ้ะ มันเป็นเมื่อยๆ เป็นเบื่อๆเซ็งๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มใจดีแน่ละจ้ะ เริ่มมีกำลังใจ ก็เลยมาถ่ายคลิปฝนตกพอดีพอดีเลยค่ะพี่น้อง ฝนตกรินริน มันก็บ่รินดอกจ้ะ มันก็เปียกอยู่ แต่ว่าน้ำโหงพุ่นแหละจ้ะพี่น้อง อันนั้นก็รถขายกาแฟเนาะจ้ะ เพิ่นก็มาแต่หกโมงพุ่น รถขายกาแฟเจ้าประจำ นี่ก็เป็นบริษัทเนาะจ้ะ ครึ้มครึ้มเมื่อไหร่จะหยุดเนาะ ฝนตกมาน้ำก็ท่วมนิดหน่อยจ้า แต่ว่ากะดีต้นไม้ต้นใบเตยก็ ชุ่มฉ่ำ รอดตาย อันนี้ก็วุ้นก็เต็มตะกร้าอยู่จ้าพี่น้องคันฝนบ่หยุด เฮ็ดจั่งใดน้อสิขายเบิดปัตตานี่ วุ้นก็เต็มตะกร้าบักใหญ่เลยจ้า ขนมถ้วยก็เต็มกระด้งเลย หยุดซะเถอะฝนหยุดซะเถอะโอเคจ้าพี่น้องส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า